สวัสดีครับ ผมนายศิริวัฒน์เทศประสิทธิ์ จากกศน.อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันนี้เราจะมานำเสนอ ผ้าย้อมครามจังหวัดสกลนคร จะมีความน่าสนใจและมีรายละเอียดเช่นไร ไปพบกันครับ เนื้อหาวันนี้เราจะพบกับ รู้จักกับผ้าคราม วิธีย้อมผ้าคราม ผ้าย้อมคราม คือผ้าที่ทอด้วยมือ หรือทอด้วยเครื่องจักรที่ย้อมสีด้วยครามธรรมชาติ มีเฉดสีฟ้าถึงสีน้ำเงินเข้ม ผ้าย้อมครามนิยมใช้กันแพร่หลายในหลายเขตพื้นที่ของโลก โดยเฉพาะเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น จีน เกาหลี อินเดีย ลาว และประเทศไทย ผ้าย้อมครามในประเทศไทยมีมากในภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดสกลนคร ซึ่งมักจะย้อมผ้าครามที่เส้นฝ้าย นำไปทอด้วยมือให้เป็นผืน บ้างมัดหมี่ให้เป็นลวดลายก่อนแล้วจึงนำไปย้อม และทอมือด้วยกี่พื้นบ้าน เกิดเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือย้อมครามที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ในปัจจุบันการผสมเทคนิคใหม่ๆ เช่น การมัดย้อม การเขียนเทียน บาติก เพื่อให้ได้ลวดลายและสีสันที่ร่วมสมัย การผสมผสานสีสันจากธรรมชาติ ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านลวดลายผืนผ้า แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นของชุมชน และภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา ลวดลายผ้าครามของชาวสกลนคร มีหลากหลายลวดลาย แสดงให้เห็นถึงความปราณีตที่ชาวบ้านช่วยกันออกแบบและถักทอให้ได้ลวดลายตามที่ต้องการ ลักษณะของต้นคราม มีชื่อท้องถิ่น คือ คราม คาม ครามย้อม ชื่อสามัญ อินดิโก้ ลักษณะไม้เนื้ออ่อนกึ่งเลื้อย พักอาศัยการพาดเกาะตามสิ่งที่อยู่ใกล้ เพื่อทอดลำต้น มีการแตกกิ่งก้านสาขาไม่มากนัก ใบเป็นใบประกอบขนาดเล็ก มีดอกขนาดเล็กคล้ายดอกถั่ว สีเขียวอ่อนอมครีม เมื่อเริ่มบานจะมีสีแดงหรือชมพู ฝักลักษณะคล้ายฝักถั่วแต่เล็กกว่า วิธีการทำผ้าย้อมคราม ปลูกต้น เริ่มจากปลูกต้นครามให้มีอายุที่เหมาะสม อายุได้ราว สามถึงสี่ เดือน ก็ทำการเก็บเกี่ยวได้ แล้วนำต้นครามมาแช่น้ำ ทำน้ำครามสำหรับย้อมผ้าครามต่อไป น้ำคราม เริ่มด้วยการเก็บใบครามสดที่สำคัญคือต้องเก็บตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำครามมาก หากเก็บในเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว จะทำให้ครามที่เก็บเหี่ยว ส่งผลให้ได้ปริมาณน้ำครามน้อย แช่ใบครามสดในภาชนะ กดใบครามให้แน่น เติมน้ำให้ท่วม หลังมือแช่ไว้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง จึงกลับใบครามข้างล่างขึ้นทับส่วนบน แช่ต่อไปอีก สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ใบครามจะถูกสลายให้สีครามออกมาอยู่ในน้ำครามได้มากที่สุด จึงแยกกากใบครามออกผ้าย้อมคราม ในขั้นตอนของการย้อมครามจะมีส่วนผสมอื่นๆ ขั้นตอนการย้อมครามที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต เพื่อให้ได้ผ้าครามที่สีสวยและสีไม่ตก หลังจากนั้นก็นำเส้นฝ้ายลงย้อม จะได้เส้นฝ้ายสีฟ้าครามสวยงามสีไม่ตก การทอมือ เมื่อได้เส้นฝ้ายแล้วจึงจะนำมาเข้าสู่ขั้นตอนการทอ ซึ่งผ้าของเราจะใช้วิธีการทอมือที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถือได้ว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หากพูดถึงผ้าย้อมครามของดีของจังหวัดสกลนคร ความมหัศจรรย์ของเส้นใยสีน้ำเงินสดที่แปรรูปเป็นได้ทั้งเสื้อสวย ซิ่นงาม ผ้าคลุม นอกจากจะสร้างความสวยงามให้หลากหลายรูปแบบแล้ว ยังส่งมอบคุณค่าแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ขอบคุณข้อมูลจาก กรรณิการ์ตุ้มโฮม กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านกุดเรือใหญ่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท ผ้าคราม ดอท คอม